สวัสดีครับ บ้านสวนอรพันธ์ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายปีครับ ก็ ถ่ายดูบรรยากาศในสวนว่า ปีที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ สิ่งที่เหมือนเดิมคือ ยังคงมีความสุขเหมือนเดิมครับสำหรับปีที่ผ่านมา แม้จะมีเหนื่อยบ้าง มี มีทุกข์มีก็ตามภาษาชีวิตคนเราครับ ก็มีบ้างทำงานก็เหนื่อย แต่ก็ถ้าเรามาอยู่ในจุดนี้เราก็จะมีความสุขแล้ว อันนี้บรรยากาศ ชายแดนสวนผมด้านหน้าสวนก็ได้จัดการ ถางเถาวัลย์ออกหมดแล้ว ตัดต้นไม้บางส่วนที่เขาติดเป็นริมรั้ว ของเพื่อนบ้าน ออกและ กัน ข้อกรณีพิพาททีหลัง จะมาแย่งต้นไม้กันเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่โตตามธรรมชาติอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรคล้ายๆกับต้นก้ามปู เขาจะขึ้นตรงมากเพราะว่า ตามริมขอบคลองที่ผมขุด วันนี้ผมได้ปล่อยน้ำลงคลองครับปล่อยได้หลายวันแล้ว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผมจะมีคลองเล็กๆข้างบนไม่รู้จะมองเห็นป่ะครับแสงมันจ้าอยู่ คลองเล็กๆด้านบนผมก็ปล่อยน้ำใส่คลองเล็กๆด้านบนเดี๋ยวเขาก็ซึมมาฝั่งนี้ครับ ซึมมาคลองใหญ่คันล้อมที่ผมทำยกขึ้นมาเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำจากภายนอกและป้องกันน้ำท่วม ที่จะเข้าสวนก็ใช้งานได้ดีครับมีบางจุดที่มันพังก็ ผมก็แก้ไข ไปบ้าง บางส่วนแล้วก็เหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำ เนี่ยท่านจะสังเกตเห็นน้ำไหลออกมา จากคลองเล็กๆข้างบนลงมาที่คลองใหญ่ ตรงนี้ผมจะไม่ได้ ปล่อยปลาไว้เยอะผมลองปล่อยสักสี่ห้าตัวครับเพราะว่า คือผมไม่ได้เปิดน้ำใส่ตลอด ปัญหาก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ไอ้นี้คือฝั่งของเพื่อนบ้านมีน้ำผมที่ปล่อยมันซึมลงมาเพราะว่า คันล้อมของผมมันเป็นประมาณสองเมตร ดินมันยังไม่ไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่ น้ำก็เลยซึมมาของข้างเพื่อนบ้านโชคดีที่ เพื่อนบ้านเขายังไม่ได้ทำอะไรปกติถ้าปลูกข้าวก็โอเค อันนี้คือช่วงหน้าแล้งก็ น้ำก็จะเอ่อมาฝั่งเพื่อนบ้าน ก็ลองไปคุยกับเพื่อนบ้านดูว่า เขาจะโอเคกันน้ำที่ ไปไหมแต่ว่าเขาปีนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรถ้าเป็นข้าวโพดเขาก็ได้น้ำจากเรามาช่วยกัน อันนี้เป็นบ่อขนมครกหน้าบ้านผม บ่อตรงนี้ จุดประสงค์หลักของผมผมจะ คือผมจะทำเป็น ให้คือให้มันสวยงามหน้าบ้าน ก็ปีที่แล้วครับ ต้นบัวแดงขึ้นเต็มครับ แต่ปีนี้เรียบร้อยครับ ผมเอาปลามาลง ปลาเขาจัดการกินเรียบครับ <laughs> ไม่เหลือขนาดผมผม ผมปล่อยให้เขาต้นเขาโตแล้ว ถึงเอาปลามาปล่อยที่หลัง พอช่วงหนึ่ง คือปลาเขาก็กินไปเรื่อยๆจนหมด เวลาเขาขึ้นยอดอ่อนมาก็ ปลาจัดการหมดเรียบ แต่ว่า ปลาของผมจะเงียบๆไปแล้ว ไม่รู้ว่าโดนนกไปกินหรือโดน คน คนนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะไปจับในบ่อใหญ่มามาปล่อยอีก ตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่า เดี๋ยวผมจะจัดการกออ้อยนี้ ให้เหลือแต่ต้นใหม่ๆที่กำลังขึ้น ต้นเก่าๆผมก็ จะเอาไป ปลูกเป็นกอต่อไปหลุมต่อไปนะครับ ก็คือผมจะมาปลูกโซนนี้ครับ เนี่ยโซนข้างๆเสาปูนครับ เสาปูนรอบรั้วของผม จุดประสงค์ของผมที่มาปลูกปลูกใกล้เสาปูน เพราะว่าผมมองว่าต้นอ้อย คือมันไม่ได้ เรียกไม่ได้ล้นไปฝั่งเพื่อนบ้านเยอะมาก และอีกอย่างผมจะใช้เสาปูนเนี่ย ในการ เวลา เขาต้นสูงๆผมจะปลูกไว้กับเสาปูนกันล้มได้อีกทางหนึ่ง ก็คือความคิดของผมประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอาดอกอัญชันมาลงให้ให้เขา เกาะริมรั้วไปเลยทำประโยชน์ ไปได้อีก ทางหนึ่ง ก็เป็น คือจะลองทำดูครับ ผมก็พัฒนาทำอะไรไปเรื่อยๆ นิดๆหน่อยๆตามที่ ผมจะทำได้ ผมจะไม่รีบเร่งทำอะไรมากมาย ก็จะไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็ต้นไม้ก็กำลังเจริญเติบโตได้ดีครับ มีต้นธรรมชาติและต้นที่ปลูก ก็ ผมจะปล่อยให้เขาขึ้นเลย ต้นไหนอยากขึ้นก็ขึ้นได้เลย ผมไม่มีปัญหาในการเก็บไว้ ต้นไหนที่รอดพ้น <laughs> จาก เครื่องตัดหญ้าผม ผมก็จะปล่อยให้เขาโตเลย ตอนนี้ ผมมองว่าตรงไหนที่มันมีต้นไม้ เหมือนพวกต้นไม้พวกนี้ยืนต้นอยู่ มันจะมีต้นไม้เล็กๆที่มันขึ้นธรรมชาติ เช่นต้นพวกต้นสะเดาต้น ที่ผมเห็นนะต้นสะเดาแล้วก็มีต้นสักมาขึ้น ก็แสดงว่านกเขาคาบมาหรือมีลมปลิวมา ลูกสะเดาป่าเล็กๆเยอะแยะมากเลย ผมก็จะปล่อยไว้เพราะว่า ท่านจะเห็นบางต้นนะเหมือนต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้ต้นก็สูงสูงสวยมาก เป็นลำตรงผมก็จะเก็บไว้ใช้งาน ถ้าไม่ใช่งานผมก็จะมาทำเป็นฟืน ก็ ส่วนในโซนนี้ครับรอการตัดหญ้าต่อไป แล้วก็ อันดับต่อไปผมก็จะเอากล้วยมาลงขอบขอบบ่ออีกทีหนึ่ง ก็ เป็นโครงการในปีต่อไปแล้วกันครับ เพราะว่า เดี๋ยว ช่วงปีใหม่ปีนี้ผมไม่ได้ทำอะไรครับ เพราะว่าผมจะไป ช่วยแม่ยายของผมในเมืองช่วยขายของช่วงเทศกาลก็ ลองทำหลายๆอาชีพครับ เพราะว่า หลังจากที่เราออกจากงานประจำเราก็มาลองทำหลายๆอย่าง ก็สนุกดีครับ ชีวิตไม่ไม่จำเจดี ไม่จำเป็น ต้องทำงานเป็นเวลาเหมือนตอนที่เราอยู่ เราอยู่ในในงานประจำ อันนี้เป็นงานอิสระ งานอิสระพอเราไม่ได้เน้นไม่ได้ไม่ได้เน้นค้าขายเราเน้นปลูกให้มันโตไปเรื่อยๆเราก็ได้แค่ยืนมองครับ ยืนมองต้นไม้ที่กำลังโตขึ้น ในสวนของเราด้วยฝีมือของเราปลูกและก็ธรรมชาติช่วยปลูกครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อผักตบชวาเป็นบ่อทดลองของผมครับ ขึ้นดีมากครับเพราะว่า ผมลองไปปล่อยในบ่อใหญ่ๆ มันไม่ขึ้นครับเพราะว่าปลาเขากินรากหมดคือคือ คือเรียบร้อยปลาหมดทีนี้บ่อเนี้ย ปลาเรือไม่กี่ตัวผมก็ลองเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ย ที่มันเป็นต้นใหญ่แล้วไปขยายลงในบ่อใหญ่อีกรอบหนึ่งดูซิว่ามันจะเจริญเติบโตได้อีกไหม คือผมจุดประสงค์คือผมจะเอา ทำเป็นปุ๋ยพืชสดจากผักตบชวาครับก็เป็นไอเดียจากหลายๆคลิปที่ผมได้ดูครับ ก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นต้น แปลงกล้วยแปลกของผมก็จะมีประมาณ เจ็ดแปดเก้าพัน ก็มีมีรอด เกือบเกือบทุกสายพันธุ์ยกเว้นที่ผมเห็นก็มีสายพันธุ์เดียวที่ไม่รอด ก็อาจจะได้หน่อเล็กเกินไปก็ได้หรือว่าผมดูแลไม่เต็มที่ก็ได้ก็ ทำให้ ตายไปพันหนึ่งเดี๋ยวผมก็ ไปหามาเสริมใหม่อีกทีหนึ่ง ผมถ่าย ย้อนไปทาง ทางเข้าสวนอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ก็ตรงนี้คือบ่อขนมครก ทดลองผักตบชวาของผมที่ผมพูดเมื่อกี้ ก็มาดูโซนฝั่งนี้ผมตรงทางเข้าตรงนี้ เป้าหมายของผมคือจะลงอ้อยลงอ้อยเป็นเส้นตรงตรงนี้ขนานกับถนนแล้วก็ให้เขาขึ้นเลย ในอนาคตผมตั้งใจว่าจะเอาไผ่เลี้ยงที่ปลูกทำเป็นรั้วสวยๆมามาปลูกเป็นลำๆสัก สักหลุมละสามต้น <laughs> แล้วผมก็จำกัดโดยไม่ให้เขา ถ้าหน่อเขาออกผมก็จะเอาออก แล้วก็ให้เหลือแค่เป็น ไม่กี่ลำอ่ะผมจะควบคุม แล้วก็ให้เป็น คือให้เป็นเหมือน เป็นเป็นไม้ประดับทางเข้าบ้านอีกทีหนึ่ง ก็รอไผ่เลี้ยงของผมกำลังขยายกอเยอะเยอะตอนนี้กำลังเยอะละ ส่วนโซนฝั่งนี้ก็เป็น ตรงนี้ผมกำลัง เคลียร์พื้นที่กำลังตัดหญ้าแล้วก็ รื้อ เถาวัลย์ของต้นถั่วพูเขาออก เพราะว่าเขาแห้งแล้ว ตามอายุไขของแล้วผมก็จะรื้อออกแล้วก็จะ ตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาน้ำมาลงอีกทีหนึ่ง ครับผมก็จะทำอย่างนี้เรื่อยๆครับ ผมไม่ได้มีน้ำรดแบบว่า ระบบน้ำดีๆ ผมก็จะใช้วิธีธรรมชาติ ผมก็สูบน้ำปล่อยให้เต็มพื้นที่ครั้งเดียว เขาก็อยู่ได้หลายเดือนเป็นเดือนครับ ก็คือให้ดินชุ่มครับ แล้วผมก็ปล่อยแบบนั้น แล้วก็ไปสูบใส่โซนอื่น ผมก็จะหมุนเวียนทำแบบนี้ ส่วนในโซนฝั่งนี้ก็คือรอ ก็คืออีกฟากของ ของโคกหนองนาผม ผมก็จะปล่อยให้หญ้าเขาคลุมไปเลย เพราะว่าตัดไม่ทัน คนเดียวทำไม่ทันก็ค่อยๆไป ก็อีกอย่างผมก็ยังไม่ได้พัฒนาโซนนั้นด้วย ผมจะเล่นรอบบ้านให้ได้ ให้ให้ให้ได้เยอะที่สุดก่อนแล้วค่อยขยายขยายไปทีละนิด ทีละโซน ทีละปีก ผมมีสิ่งจะ มาแนะนำครับ คือถ้าใครอยากทานผักหวานป่า เนี่ยผมใช้วิธีแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมากที่สุด ผมเอาเมล็ดเขามาลงรอบๆโคนต้นไม้พวกนี้ครับ เพราะว่าท่านก็รู้ว่าผักหวานป่าเขาต้องการรากจากพืชตัวอื่น ในการเจริญเติบโตในการดูดซึมธาตุอาหารและน้ำ ผมก็ลองเอามาปลูกไว้ สามสี่ ต้นรอบ ตอนนี้จะเป็นต้นตะขบบ้าน ถ้าในวัยเด็กก็น่าจะรู้จักครับลูกเขาหวานๆ ผมก็จะปลูกเนี่ยไปด้วยกันตะขบบ้านและต้น ต้นหางนกยูงของผมก็ ลองเป็นไอเดียครับ บางคนอาจจะเอาลงถุงก็ได้ ให้มันงอกก่อน แต่ท่านต้องระวังด้วยนะครับ ผักหวานป่าเป็นรากที่ยาวมาก มันจะขึ้นไวเดี๋ยวมัน มันจะขดในถุง ท่านต้องใช้ถุงที่มันยาวๆหน่อย แต่ถ้าใครจะลองใช้วิธีธรรมชาติเหมือนผมก็คือเอาลงดินเลยครับ เอาเม็ดเขามาฝังลงดิน แล้วก็รดน้ำปกติให้ก็ขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรากเขาจะเดินเองไปกับรากของพืชที่เราปลูกด้วย ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงสำหรับผักหวานป่า ก็คือตอนเนี้ยผักหวานป่าชื่อเขาเป็น คือเขาเป็นพืช ป่าพืชธรรมชาติอยู่แล้ว เขาก็น่าจะทนแล้งทนร้อนได้ดี ก็คือทนแล้งทนร้อนได้ดี ถ้าเขามีพืชพี่เลี้ยง เนี่ย ก็ท่านจะเห็นว่า ในในโคนตัวนี้ผมลงไว้ประมาณห้าต้นก็รอดทุกต้นครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ฐาน ผมลงร้อยกว่าเม็ดตอนนี้ผมเดินสำรวจรอบสวนที่ดู ร้อยกว่าเม็ดนี้ผมเหลือรอดประมาณสักสามสิบต้น ผมว่าถือว่าโอเคเลยครับสำหรับการปลูกที่ ไม่ได้บำรุงรักษาดีมาก ก็คือปลูกตอนหน้าฝนให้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 ฝนก็ช่วยดูแล แต่ตอนนี้ก็ก็ขึ้นได้ประมาณเกือบเกือบสามสิบกว่าต้น ผมว่าก็โอเคก็คือแฮปปี้แล้วครับ นอกจากน้ำจากธรรมชาติคือน้ำในบ่อแล้ว แหล่งน้ำแหล่งที่สองของผมคือ น้ำบาดาล น้ำบาดาลที่ผมขุดเจาะเอาไว้โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ผมใช้สี่แผงก็คือ ท่อสองนิ้วครับท่อท่อดูดสองนิ้วแต่ท่อ ท่อบ่อเขาจริงๆเป็นท่อหกนิ้ว แล้วก็กันพังกันซึมอีกสี่นิ้วข้างในแล้วก็ ดูดด้วย submerse สองนิ้วขึ้นมาก็ น้ำก็คือตามความแรงของแดดครับ ก็เหมือนวันนี้ที่ผมถ่ายคลิป ก็ แดดเขาครึ่งแผงเพราะว่าต้นสะเดาบังอยู่ก็ ไหลไหลเต็มท่อผมก็โอเค คือเมื่อกี้ต้นคลิปที่ผมถ่ายดูตอนแรกว่าผมปล่อยน้ำมาก็คือผมปล่อยจากโซนนี้แล้วครับ ปล่อยปล่อยลงคลองเล็กๆก็ผมแล้วก็มันก็จะไหลไปคลองใหญ่ หลังจากคลองใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันไหลลงไปที่ตรงไหนอีก คือเมื่อกี้น้ำบาดาลที่ผมพูดเมื่อกี้คือมันไหล มันไหลลงมาตามคลองใหญ่ของผมปุ๊บ ก็มาถึงคลองที่เป็น ชายแดนฝั่งนี้ผม ยังตัดหญ้าไม่เสร็จก็เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็มันก็จะลงลงมานี่ครับ ตรงนี้ผมจะฝังเป็นท่อท่อสองนิ้ว เนี่ย ก็จะมาที่สระเลขแปดของผมก็ ท่านจะสังเกตเห็นน้ำก็เริ่มเยอะแล้วเพราะว่าผมปล่อยไว้หลายวันแล้ว เนี่ยมันก็จะไหลลงมาที่นี่ครับ บ่อเลขแปดของผม เดี๋ยวพอเนี่ย มาตรงท่อตรงนี้ครับ จริงๆท่อสองนิ้วผมเอาท่อสี่นิ้วไปครอบไว้เฉยๆ อันนี้คือเขาก็มาลงสระเลขแปดครับก็คือ พอเขาล้นมาจากคลองคลอง คลองไส้ไก่คันล้อมรอบสวนของผมพอเขาเต็มเออเต็มเขาก็จะไหลมาลงนี้ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เขาก็ น้ำมันยังไม่เต็มคลองนั้นเดี๋ยวพอเต็มเขาก็จะไหลช่วงบ่ายๆเพราะเพราะว่า กลางคืนน้ำไม่ไหลมันก็ซึมเข้าสู่ดินแต่พอช่วงเช้าๆเขาก็ต้องเติมบ่อนั้นให้เต็มแล้วก็ไหลมาลงตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่ ต่ำที่สุดอีกฝั่งหนึ่งของสวน ฝั่งนู้นก็จะเป็นหญ้าสูงๆนั้นผมยังไม่ได้พัฒนาอะไร เดี๋ยวผมก็จะเร่งพัฒนาฝั่งนี้ครับ ค่อยๆเนี่ย ตอนนี้ผมผมก็เริ่มก็เริ่มตัดหญ้าแล้วก็จะเอาเหมือนเดิมครับ จะเอาต้นอ้อยต้นกล้วยมาลง เอาร่มเงาก่อนครับ ต้นไม้ผมก็ยังจะไม่เร่งปลูก เพราะว่า ผมจะไม่ปลูกแซมกับต้นกล้วยแล้ว เดี๋ยวต้นกล้วยจะเบียดอีก ผมรอให้ต้นกล้วยเขาขึ้นก่อน ให้มีมีร่มนิดๆหน่อยๆก่อน แล้วค่อยเอาต้นไม้มาลงค่อยเรื่อยๆครับ ผมดูแลคนเดียวผมก็อาจจะช้านิดนึงเนี่ยหญ้าสูงๆคือแหล่งปุ๋ยชั้นดีของผมเลยครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับ ท่านจะสังเกตดูผมจะลงอ้อยลงอะไรไว้เยอะมาก แล้วก็จะมีแอบมีต้นตาลนิดหนึ่งครับตรงนี้ ผมจะทำเป็นขนานกับบ่อเลขแปด ขนานกับตัวบ้านเพื่อที่ ผม ผมเป็นคนชอบต้นตาลครับ ผมก็เลยปลูกตาลไว้ ถ้าจะกินผลอาจจะช้าหน่อยเนี่ยท่านเห็นจะเห็นว่าลูกเขาเล็กๆที่มาฝังไว้เริ่มมีใบขึ้นแล้ว ก็แสดงว่ารอดแน่นอนครับ ถ้าอย่างนี้ ตาลเป็นพืชที่ทนแล้งปลูกง่ายครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เขาก็ขึ้นอยู่แล้วครับ นี่ต้นไม้ที่ผมลงไว้ ต้นมะยงชิดก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ผมไม่ได้ให้น้ำเท่าไหร่ ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติเลย เนี่ยอ้อยผมจะลงไว้เยอะมากโซนนี้ ก็เนี่ยเยอะแยะเลย ผมหาต้นตาลไม่เจอ ไม่เป็นไร นี่ไง เจอแล้วครับ เนี่ยต้นที่ผมปลูกไว้เป็นแถวก็ขึ้นแล้ว ขึ้นใบงี้แสดงว่ารอดแน่นอนครับ ตาลก็ทนมาก รากเขาลึก ลึกไปในดินมาก เขาหากินตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ อันนี้คือต้นไม้ต่างๆที่ผมปลูกไว้ เนี่ย ผมชี้ให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้คือต้นผักหวานป่าที่พืชพี่เลี้ยงเป็นสะเดา แล้วก็มีพืชป่าผมไม่รู้เป็นต้นอะไร ผมก็ปล่อยไว้ด้วยกันนี่แหละ ผมไม่เคยได้รดน้ำเลยดินเขาแห้งๆใบเขาเหลืองๆแต่ไม่ตายนะครับ รากเขาดีเดี๋ยวผมจะสูบน้ำและปล่อยให้เต็มพื้นที่เลย แล้วเขาก็จะได้รับความชื้นแล้วเขาก็อยู่ได้หลายสัปดาห์ครับ โซนนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวอ้อยขึ้นมาก็จะเต็มครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงอีกแบบหนึ่ง อันนี้อันนี้เป็นต้นต้นคูณครับ เดี๋ยวผมว่าไม่ปีนี้หรือปีหน้าได้เห็นดอกคูณเหลืองสวยทั่วสวนครับ ต้นนี้ท่านอาจจะเดายากหน่อย แต่เพราะว่ามันไม่มีอะไรชี้ให้เห็น คือต้นนี้เป็นต้นสมอไทยครับ ผมปลูกไว้ เป็นต้นไม้ในวัยเด็ก ผมไปเดินตกปลาตามคันนาแต่ก่อน ก็จะมีต้นนี้ขึ้น ผมกินเอาเอาลูกมันมากินตอนเด็กๆโอ้โห มันขมมากตอนเด็ก แต่ทุกวันนี้ เป็นยาชั้นดีครับ เป็น เป็นหนึ่งชนิดของ ในสูตรตรีผลาครับ ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ สมอไทย สมอพิเภก แล้วก็ต้นมะขามป้อม ตอนนี้ผมมีสองต้นแล้ว ก็คือสมอไทย แล้วก็ต้นมะขามป้อม เหลือต้นสมอพิเภกยังไม่ได้เอามาลงครับ เนี่ย ไอ้ต้นสมอไทยเนี่ย ผมก็จะมีเนี่ย ผักหวานป่ามาแซม มาแซมด้วย ให้ ให้ต้นสมอเขาเป็นพืชพี่เลี้ยงก็เนี่ยท่านจะเห็นว่าผักหวานป่า มันก็เป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีมาก มันก็ มันก็ยังงอกได้ อยู่ อยู่รอดได้ เพราะว่า ได้อานิสงส์จากพืชพี่เลี้ยงคือต้นสมอไทยต้นนี้ครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับ ต้นนี้คือต้นมะตูมครับ โอ้โห ต้นมะตูมนี่ถ้าเขารากเขาลงแล้วเขาตายยากครับ ผมปลูกเนี่ย ปลูกไว้ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ต้นเล็กๆเท่าคืบหนึ่งตอนนี้เขาสูงขึ้นพอประมาณคือต้นมะตูมครับ แล้วก็จะมีแซมด้วยต้นผักหวานป่า หนึ่งต้นครับ ก็รอดแน่นอนครับ ชุดนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนข้างๆบ้านครับ ผมก็จะลงมะพร้าว ไว้สองสามต้น แล้วก็กล้วยมีน้อยหน่า น้อยหน่าช่วงหน้าแล้งเขาก็จะเริ่มผลิใบแล้วครับ เขาจะทิ้งใบเก่าเพื่อจะสะสมอาหาร แล้วก็ รอ ใบใหม่หลังจากสักพักครับ ก็จะทิ้งใบ ส่วนนี้ของผมก็จะเต็มด้วยเหมือนเดิมครับ กล้วย และก็ต้นอ้อย ผมจะใช้สองตัวนี้ครับ เป็นพืชพี่เลี้ยง ก็คือในในการให้ร่มเงาของต้นไม้ที่ผมจะปลูกต่อไป ทำไมผมมองว่าต้นสองต้นนี้เป็นพืชพี่เลี้ยง เพราะว่า คือสามารถจะขยับขยายออกได้ง่ายครับสำหรับพืชสองต้นนี้ก็คือตัดออกง่ายเวลาท่านจะปลูกต้นไม้อย่างอื่น ต้นไม้อย่างอื่นผมก็จะลงเอามาลงหลายๆประเภทครับ เนี่ยท่านจะมองเห็นฝั่งนู้นมีต้น มังคุดก็จะโตแหล่ไม่โตแหล่เป็นเป็น ต้นกิ่งตอนก็โตยากหน่อย แล้วก็มีต้นอะไรคล้ายๆใบที่เหมือนใบมะยมที่ลูกเขาเยอะๆเปรี้ยวๆจี๊ดๆเดี๋ยวผมพูดพอพูดปุ๊บผมก็จำชื่อไม่ได้ ก็รอดครับสามต้นนั้น แล้วก็จะเป็นแถวนี้ก็จะเป็นโซนกล้วยแปลกของผมอีก อีกอีกแถวหนึ่งครับก็มีประมาณ เกือบเจ็ด เจ็ดต้น เจ็ดพันครับตรงนี้ ที่กำลังเห็นตกเครือคือกล้วยร้อยหวีครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบหวีละ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำว้า น้ำว้าทั่วไปครับ ก็คือต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ท่านจะเห็นว่าลูกเล็กๆอยู่ ก็มีทั้งลูกที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ เพราะว่า ผมจะปล่อยให้ก็อยู่ธรรมชาติเลย เพราะว่าผม เน้นเรื่องธรรมชาติ ผมก็จะปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหลายๆชนิด แล้วก็ต้นอ้อย แล้วก็ที่เห็นป่ารกๆ ก็คือตอนนี้ต้นมันต้นเผือกผมกำลังใบเหี่ยวแล้ว ใบเหี่ยวก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เขาน่าจะให้ ที่เรียกอะไรให้หัวที่ใต้ดินไว้แล้ว ผมก็ปล่อยให้แห้งไปเลย เดี๋ยวก็รอตัดหญ้าตัดอะไรต่อไป จะปรับปรุงทำต่อไปหัว เดี๋ยวก็เขาก็ พอถึงฝนถ้าเราไม่ขุดเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ ขยายหัวต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยงาช้างที่ผมถ่ายให้ดูหลายๆคลิป เพราะว่า มันเป็นกล้วยใหม่ของผม พันธุ์ใหม่ก็เนี่ย อันนี้คือโซนผักสวนครัวข้างบ้าน ตอนนี้ไม่เหลือผักแล้ว หน้าบ้านก็จะมีต้นมะแว้งต้นอยู่ต้นใหญ่ ต้นหนึ่งลูกเต็มเลย ผมไม่ได้เก็บมาทานแล้ว ลูกเก็บทานไม่ทานไม่ทันแล้วก็จะมีนู่นฝั่งนู้นก็ก็จะเป็นกระเจี๊ยบแดง อันนี้มะละกอของผมหน้าบ้านก็คือ ก็คือผม ทานเนื้อเสร็จผมก็เอามาลงเลย ปล่อยให้เขาขึ้นเลย ผลปรากฏว่าต้นไม้ที่ผมสังเกตดูต้นไม้ที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกเขาจะเจริญเติบโต ได้ดีกว่าพืชที่เราปลูก มันก็น่าแปลกใจ ก็คือ ก็แสดงว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันมักจะพยายามที่จะเอาตัวของมันให้รอดอยู่แล้ว ก่อนที่จะจบคลิปวันนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมมาแนะนำวิธีทำแซนด์วิช แซนด์วิชให้ปลาโดยที่ไม่ใช้ฟางครับ ผมจะใช้ต้นหญ้าสด ท่านจะสังเกตเห็นรอยที่ผมตัดกับต้นหญ้าที่ผมยังไม่ตัด ท่านคงคือเหตุผลของผมทำไมไม่ตัดให้มันยาวให้เสร็จไปเลย ก็คือผมจะตัดไว้ทีละประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้ต้นหญ้าเขาแห้ง แห้ง พอเขาแห้งปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็เริ่มตกลงไปในน้ำทีละนิดทีละนิดครับ แล้วพอมันเกิดการย่อยสลายเกิดอะไร ในอนาคตก็ปลาก็จะมา เป็นอาหารของปลาในอนาคตเขาเขาจะมีขั้นตอนธรรมชาติเขาจัดการกันเองครับ เดี๋ยวเขาจะมีเกิดเป็นแพลงก์ตอน เกิดเป็นเศษผักเล็กๆน้อยๆ ปลาพวกนี้ก็จะมาทานอยู่แล้ว เป็นคือผมเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ ให้อาหารบ้างตามสมควร อันนี้คือวิธีจัดการธรรมชาติง่ายๆของผมครับ ประมาณนี้ครับ ท่านจะเห็นว่าบ่อนี้ก็จะมี ต้นบัวแดงที่เขารอดอยู่บ้าง ก็คือ แต่เขาก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าบ่อบ่อนี้จะเป็นปลาเยอะครับ ก็จะมาจัดการเรื่อย เพราะว่า ท่านจะสังเกตเห็นบ่อนี้ไม่มีต้นพืชอะไรที่ขึ้นได้ดีเลย เพราะว่าปลาเขาเยอะ เป็นปลากินพืชเยอะ เนี่ยท่านจะเห็นว่าน้ำก็เริ่มลดไปเยอะแล้ว ไอ้นี่ขนาดยังไม่ถึง เมษาก็ลดไปเยอะ ที่ผมถ่ายดูในสระเลขแปดเมื่อกี้ พอสระเลขแปดเต็มปุ๊บ ผมก็จะผันน้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งฝั่งอีกท่อหนึ่งก็จะให้มาลงสระใหญ่นี้ฮะ มาลงสระใหญ่สระนี้ ผมก็จะปล่อย ก็คือให้แค่ปิ่ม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 ฝั่งครับ ก็ไม่ถึงกับเต็ม คือในสระในสระนี้ผมก็จะปล่อยปลาหลากหลายชนิดครับหลายพัน ทั้งปลาทั้งหอย ทั้งปลาไหล เยอะไปหมดเลยครับ แต่ผม ไม่ได้จับมากินนะครับ ผม ก็คือจะให้เขาโตไปก่อน ส่วนโซนฝั่งนู้นก็ รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ หลังจากผมตัดหญ้าเสร็จ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ก็คือเป็นโซนฝั่ง คือผมตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะปลูกข้าว แต่ตอนนี้หญ้าเขาขึ้นเต็มแล้ว ผมก็เลยปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ เดี๋ยวจะเอารถไถมาดัน ดันหญ้าออก แล้วก็ปั้นคันล้อมขึ้นให้เขาใหญ่กว่าเดิม ผมก็จะไปปลูกต้นไม้ดีกว่า ตรงดินที่เราดันขึ้นมาก็ทำเป็นบ่อปลาแล้วจะเอาน้ำไปลง ก็อาจจะปลูกต้นบัวต้นอะไรอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ค่อยเลี้ยงเอาปลาไปลงก็ ผมคงจะไม่ได้ปลูกข้าวแล้ว ผมจะเน้นแบบ การปลูกแบบพืชธรรมชาติให้เขาโตแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไร เพราะผมที่นี่ผมจะทำแบบอินทรีย์ ทำแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ พื้นที่ของผมคือร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอาจจะมีน้ำยงน้ำยาเคมีมาจากแปลงข้างๆปลิวมา ก็ไม่เป็นไรขอให้พื้นที่เราร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีเจือปนมาบ้างก็ไม่เป็นไร ผมว่าถือเป็นปริมาณที่มันน้อยมาก ก็ก่อนที่จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับ ทุกท่านก็อยากจะพูดว่า เราต้องขอบคุณตัวเองที่ผ่านมาครบปีอีกปีหนึ่ง อาจจะมีทุกข์มีสุขมีสนุกสนานมี ลำบากบ้าง ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆกันต่อไป และสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ บ้านสวนอรพันธ์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานและก็ในการทำสวน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ มี เรื่องราวจะสอบถามจะคอมเมนต์ ก็มาที่ คลิปหรือหน้าช่องของแล้วก็มาคอมเมนต์ได้เลยครับ เรายินดีตอบและก็ยินดีรับฟังข้อคิด ทุกท่าน ก็ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ